สวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดีผู้ติดตามใหม่และเก่านะครับ วันนี้ตามหัวข้อครับสั้นๆ เหมือนเดิม ทิป วัดโหลด เช็คแบตนะครับ คือมันอันนี้เป็นทิป สำหรับแบตที่เราเจอกันประจำอย่างแบตรถมอไซค์แบต ยาเครื่องพ่นยาฆ่าแมลง แบตพวกนี้ครับแบตเล็กอะแบตเล็กอะนะ คือเราได้มาเนี่ยปกติ ถ้าเราเอามิเตอร์วัดอย่างเดียวเนี่ยมิเตอร์ตัวเนี้ยครับคือวัดอย่างเดียวเนี่ย เราจะรู้แค่ว่าโวลต์มันมีใช่ไหม แต่ในที่เนี้ยมันจะมี trick อีก trick หนึ่งที่ว่าเราสามารถ เช็คได้ว่า สภาพมันดีอยู่ไหม โดยต้นฉบับผม สไตล์ผมก็คือคนจน เช็คแบต เช็คคุณภาพแบต คน สไตล์คนจนนะ คือนอกจากเรามีแบตเราได้แบตมากับ มิเตอร์หนึ่งตัวใช่ไหม ให้เราเนี่ยครับพระเอกของผมก็หลอด18-20 วัตต์หลอด12 โวลต์นะครับกรณี เราเช็คแบตกันแต่ขอโทษโฟกัสนะครับโฟกัสผมรู้แล้วทำไมมันเบลอบ่อย ข้างหลังเนี่ยข้างหลังตัวกล้องอะครับ ตัวกล้องอะพอดีมันตกแล้วมันไปโดนก้อนหินหรืออะไรไม่รู้อะมันร้าว ภาพมันก็เลยไม่ค่อยชัดก็ต้องขออภัยด้วยครับก็เหมือนเดิมครับ กล้องก็กล้องคนจนครับเนี่ยแหละครับผมก็ เปรียบเสมือนขวัญใจคนจน เนี่ยครับสมมุติเราได้แบตมาปุ๊บเราต้องมีหลอด วัดโหลดให้เอาหลอดขนาด12โวลต์18-20 วัตต์ครับ ซึ่งซื้อใน เว็บออนไลน์ชื่อดัง2เว็บอะนะ คือหลอดนึงผมบอกเลยไม่เกิน50 บาทหรอก แล้วเอามาใช้ประโยชน์ได้เอาเราปกติเราเล่นนะพลังงานทดแทนเราก็ใช้พวกนี้อยู่แล้วใช่ไหม ให้ทำสายให้ทำขั้วออกมาไว้แบบนี้ครับ แล้ววิธีการเช็คยังไงดูนะครับ ถ้าเกิดเรามีเนี่ย อันนี้ผมไม่อธิบายนะถ้ามีเนี่ยเราจะรู้เลยแต่ผมบอกเลยเนี่ย มันไม่ค่อยดีแล้ว ดูจากตรงไหน เดี๋ยวผมจะบอกให้ครับทริคของมันเลยคือเวลาวัดนะครับให้เราเอา บวกของดิจิตอลมิเตอร์หรือมิเตอร์ใช้ดิจิตอลมิเตอร์จะดีกว่าครับเพราะเวลาเราสลับขั้วแล้วมันจะ ไม่พังนะ ให้เอาขั้วบวกครับขั้วบวกของหลอด LED อะหลอดไฟ โซลาร์เซลล์นะหลอดไฟ12โวลต์กรณีเราเช็คแบต12โวลต์ก็มันต้องใช้12อยู่แล้วล่ะอุ้ย หัวหลุดเลยไม่เป็นไร คือเราต้องใช้12โวลต์อยู่แล้วล่ะให้เอาบวกครับบวกไฟกับบวกมิเตอร์ รวมกันก่อนครับ บวกไฟกับบวกมิเตอร์รวมกันไว้ก่อนครับ1ขั้วแล้วให้เราเหลือลบไว้แล้วขั้วลบทำยังไงขั้วลบเอา มิเตอร์ลบครับ มิเตอร์ลบ จิ้มเข้าไปก่อนก็คือ มันเป็นหลักการวัดไฟง่ายๆนะเพียงแต่ว่าเราแค่เอาหลอดไฟ ปุ๊บอันนี้เห็นไหม 12.3 แล้วผมรู้ได้ไงว่าทำไมมันไม่ดีเดี๋ยวผมจะดึงโหลดออกไงครับดึงโหลดในที่นี้คือเนี่ยมันดึงออกไปประมาณแอมเกือบแอม5นะ คือเนี่ยครับ ให้เอามิเตอร์ครับ คีบเหมือนเราวัดโวลต์ปกติใช่ไหมแต่เราจะเช็คว่าแบบ trick ง่ายๆเลยนะ trick คนจนเลยง่ายๆเลยคือมีโหลดออกมาอันหนึ่ง จะเป็นหลอดไฟหรือมอเตอร์พวก RS 550 RS 775ก็ได้ครับแต่ในที่นี้ผมจะเอาหลอดไฟเพราะว่าราคามันถูกกว่ามอเตอร์ตัวร้อยกว่าร้อยหนึ่งกับร้อยต้นๆใช่ไหมหลอดไฟหลอดละ50 บาท25 บาทแล้วแต่ครับให้เอาขนาดที่เกิน15 วัตต์ขึ้นมา12 โวลต์15 วัตต์ขึ้นมา เพื่อดึงโหลดออกแล้วเราจะดูตัวเลขตรงนี้ครับเพราะว่าถ้าแบตดีผมบอกเลยว่ามันจะมีช่วงแข็งค้างอยู่ แต่ถ้าเริ่มไม่ดีคือมันจะตกเร็วมากแล้วก็จะไปเจอช่วงแข็ง และ อย่างที่3คือเสียเลยคือแบตเนี่ยสภาพไม่ดีแล้วเห็นโวลต์มีแต่เวลาใช้แป๊บเดียวหมดเนี่ย ดูได้จากอะไร โวลต์ที่มันตกตรงนี้ครับมันจะตกไปเลยตกหายไปเลยครับกรณีเราดึงโหลดออกแค่หลอดไฟหลอดเดียวเนี่ย เป็นข้อเปรียบเทียบครับอันนี้เรื่องจริงครับเนี่ยก็ใช้แค่เนี่ยครับบวก คีบวกคีบลบ ไว้ เวลาเราวัดใช่ไหมให้เราเอาบวก เข้าขั้วบวกไว้ก่อนครับบวกไฟอะครับบวกไฟแล้วก็ขั้วลบเรามาจิ้มแล้วเราดูตัวเลขคุณดูตัวเลขนะครับ คุณจะเห็นหลอดเดี๋ยว มุมนี้แล้วกันคุณจะได้เห็นหลอดมันติด ปุ๊บพอหลอดติดคุณดูตัวเลขดีๆนะครับคุณดูนะฮะเห็นนะเห็นมันลงไหมครับ เห็นมันลงไหม คืออันเนี้ยสภาพยังพอใช้ได้แต่ก็ไม่ค่อยดีเพราะอะไร คุณดูย่านแข็งมันนะครับ เห็นไหมฮะ ย่านแข็งมันจะมีจุดแข็งคือโวลต์จะไม่ตกมากกว่านี้เท่าไหร่ คืออันเนี้ยสภาพปานกลางครับแต่ถ้าสภาพดีมันจะแข็ง มากเลยจาก 12.3 เนี่ยมันจะลงมานิดเดียวครับแล้วมันก็จะนิ่งแต่เนี่ยคือมันนิ่งแล้วมันไม่นิ่งเลยคือมันค่อยๆลงอีกไปอีก ทั้งที่เราต่อโหลดออกมาแค่แอมกว่าๆก็คือยังสามารถใช้ได้แต่คือไม่ดีแล้ว คือถ้าใช้ไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวคุณก็ต้องเปลี่ยนแบตอันนี้เรื่องจริงครับเดี๋ยวดูกระแสมันกลับมาเนี่ยครับแล้วถ้าแบตเสียมันก็ตัวเลขจะเหมือนแบบเนี้ยครับแต่คือมันจะไม่หยุด คือคุณเข้าใจไหมคือมันจะลงไปเหลือ11กว่าเลยอ่ะมันลงไปเรื่อยๆอ่ะค่อยๆลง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 แล้วมันไม่นิ่งอะครับนั่นก็คือแบตคุณเริ่มเสื่อมแล้ว เนี่ยครับทิกนี่ฮะ อันนี้ก็ยังพอใช้ได้นะครับแต่ว่าโหลดหนักๆนี่ไม่รอดเหมือนกัน รู้ได้ยังไง ก็ เมื่อก่อนผมไม่มีไอ้เครื่องวัดแบบนี้หรอก เนี่ยครับ ผมไม่มีผมยังไม่ได้ซื้ออันนี้ซื้อมาตัว300กว่าบาทเอง ผมไม่มีเพราะผมเล่นปีนี้ผมมาเล่นแบตผมก็เลย อยากนำเสนอเทคนิคทริคเล็กๆคือทริคคนจนเลยฮะคือคุณไปตลาดนัดไปอะไรก็ได้คุณ ไปเจอญาติพี่น้องที่เขามีแบตทิ้งๆแล้วเหลือๆเงี้ยคุณไม่ต้องไปชาร์จมันละครับคือคุณวัดโวลต์เนี่ยถ้ามันเหลือ12 12ได้หน่อย11กว่าๆเงี้ยอยู่ในย่าน11 11.7 ถึง 11.5 ครับ 11.5 ถึง 12 โวลต์หน่อยๆเงี้ยสามารถเช็คได้เลยย่านมันนะครับแล้วก็อุปกรณ์ไม่ต้องอะไรมากเลยคือเราเล่นพลังงานทดแทนอยู่แล้วเงี้ยเราก็มีอยู่แล้วมิเตอร์ ตัวนี้180กว่าบาทครับก็แนะนำให้ใช้เหมือนกันนะเอเน่งเหมือนกัน มี180 190แล้วแต่ครับคือคุณไม่ต้องไปปรับอะไรเลยครับคุณเปิดสวิตช์แล้วคุณก็จิ้มไปเลยอยากจิ้มไฟบ้านก็จิ้มไปครับแต่จิ้มแล้วระวังขั้วมันนะครับระวังสายมันนะครับสายรั่วกระดูด <coughs> คือวัดไฟบ้านวัดสายขาดวัดDC สามอย่างเนี้ยมันครอบจักรวาลครับแล้วมันก็จะมีตัวนี้มันจะมี NCV คือไปจิ้มสายไฟแล้วมันจะปิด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  บอกกระแสไฟบ้านเนี่ย ก็คือ มันพร้อมจบในตัวเดียวสำหรับผู้เริ่มต้น100กว่าบาท180กว่าบาทมันก็ดีกว่ามิเตอร์ไอ้ มาหมุนปรับอ่ะผมว่าดีกว่าคือไม่ต้องอะไรเลยคุณเปิดสวิตช์คุณก็ใช้ได้เลยมาดูอีกทีครับ เนี่ยครับให้เราเทคนิคอะครับ ให้เราคีบ แค่เรามีดิจิตอลมิเตอร์1ตัวแล้วก็หลอดไฟ12โวลต์ที่เกิน15วัตต์ขึ้นไป1หลอด แต่อย่าให้เกิน30วัตต์นะครับประมาณอยู่ในช่วง rate 10 15ถึง20วัตต์1หลอดครับ แล้วเราก็ ตอนเราคีบมิเตอร์เนี่ยให้เราเอาขั้วบวกเนี่ยเอาลงมานี่เลย ให้เอาขั้วบวกคาไว้ก่อน เพราะว่าเรามิเตอร์วัดอย่างเดียวเราไม่รู้หรอกครับว่าคุณภาพของแบตเป็นไงเราจะรู้แค่ว่าแบตมีไฟเท่าไหร่ใช่ไหมครับ แต่เราลองต่อโหลดออกแล้วเราดูโวลต์ที่มันขยับลง นะฮะดูว่า เห็นไหมครับ อันนี้คือสภาพปานกลาง ถามว่าทำไมก็จาก 12.3 ลงมาเหลือแค่ 12.8 12.7 แล้วก็ลงไปอีกอะครับ คือช่วงแข็งมันห่างมากไงคือช่วงบวกลบมันนะครับเห็นไหมฮะ ช่วงบวกลบมันห่างมากคือแบตก้อนเนี้ยสามารถใช้ได้แต่ว่า ผมว่าไม่เกินเดือนหรอกถ้าไปใช้ตลอดอะใช้ประจำอะ แต่ถ้ามันดีผมบอกเลยว่าช่วงลงอะครับช่วงย่านลงเห็นไหมนี่กลับขึ้นมาแล้วเห็นไหม ช่วงย่านลงอ่ะมันคือบวกลบแล้วมันจะน้อยมากอ่ะมันจะลงน้อยมากแล้วมันก็จะแข็งแข็งแล้วไม่ลงให้เห็นเลยแข็งเลยนะคือแบตสภาพดีครับกรณีเราไม่มีเครื่องมือที่มันเทพๆอ่ะนะคือเนี่ยเครื่องมือบ้านๆที่เราเล่นพลังงานทดแทนแล้วเรามีกัน แล้วถ้าแบต มันแย่เลยก็คือคุณจะเห็นตัวเลข หลังจากที่คุณต่อโหลดเนี่ย คุณจะเห็นมันลงแบบลงหัวผ้าอะครับลงแบบลงเรื่อยๆอ่ะลงคือลงไม่หยุดอ่ะลงไปเลยอ่ะลงเหลือ11ลงต่ำกว่า11ด้วย ก็เนี่ยครับจบทริคง่ายๆสำหรับ ผู้ที่ ขวนขวายหาพลังงานทดแทนจำพวกนี้นะเพราะว่าผมบอกเลยว่ามันราคาถูก ถ้ากรณีเราไม่มี ตัววัดเทพๆหรือว่า ข้อมูลอ้างอิงอย่างตัวเนี้ย มันช่วยได้ แต่คือก่อนที่ผมจะได้ตัวเนี้ยผมก็ใช้วิธีนี้แหละแล้วมันก็ได้ผลจริงๆครับซึ่ง ลูก12โวลต์18แอมป์2ลูกที่ใช้อยู่บนบ้านนั้นผมก็เอามาฟื้นฟูเองมันก็ยานแข็งนี่คือ ตกจากคือผมชาร์จเต็มแล้วรออิ่มตัวใช่ไหมมันอยู่ประมาณ 12.8 12.9 พอผมต่อโหลดคีบอย่างที่ผมทำไปแล้วเนี่ยคีบไปเสร็จปุ๊บ คือย่านเนี่ยมันตกลงมาแค่ 0.2 โวลต์เนี่ยคุณคิดเอาอะเหลือจาก 12.8 12.9 เลยแค่ 12.6 12.7 แล้วคาเลยคาอยู่อย่างนั้นเลยคืออันนั้นน่ะสภาพดีแล้วทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่ แบต2ลูกนั้นอายุครึ่งปีแล้วครับก็ยังอยู่บนบ้านตอนนี้ไม่ได้ใช้อะไร ก็อย่างที่บอกมีแค่นี้ครับมีหลอดไฟ พลังงานทดแทนนะหลอดไฟ LED 12 โวลต์ ย่าน15วัตต์ถึงขอโทษนะครับยุงเยอะ15 โวลต์ถึง18 วัตต์1หลอดแล้วก็ดิจิตอลโวลต์มิเตอร์1ตัวจะดีกว่านี้ก็ได้ครับแต่อันนี้คือบ้านๆมาดูอีกทีแล้วกันนะครับ ให้เราเอาบวก หลอดไฟครับ กับบวก มิเตอร์ ให้ซื้อแบบเป็นอย่างเงี้ยมันจะดีมากเลยเวลาคุณทดลองเวลาคุณเช็คแบตอ่ะผมบอกเลยมันดีกว่าเข็มเพราะว่าเข็มมาเวลาเราจิ้มไปอ่ะมันจะไม่หนีบสายไฟไงแต่อย่างเงี้ยมันหนีบได้ทั้งขั้วได้ทั้งสายไฟ เนี่ยครับ เนี่ยให้เราจิ้มบวกรอไว้เลย บวกมิเตอร์กับบวกไฟครับแล้วก็ เราลบมิเตอร์จิ้มไว้ก่อนเพื่อดูโวลต์ ซึ่ง เห็นไหม ซึ่งเรารู้แล้วเฮ้ยมี 12.3 เฮ้ยใช้ได้นี่หว่าแต่ไม่ใช่นะครับ คือมันใช้ได้แต่คือเราอยากรู้ว่าคุณภาพของแบตเบื้องต้นนะครับเบื้องต้นนะกรณี เช็คแบตคนแนวคนจนนะ ให้เราต่อโหลดจิ้มเข้าไปครับ แล้วเราก็ดูอุ้ยมันฟุ้งอ่ะเดี๋ยวนะ ให้เราดูตัวเลขครับอันนี้อยู่เห็นไหมฮะตัวเลขมันจะลงลงลง เนี่ยคือย่านที่ลงอ่ะมันเยอะเยอะมากเลยแต่มันก็ยังมีช่วงแข็งให้เห็นนั่นก็แปลว่าแบตอยู่ในสภาพปานกลางครับ คือเปรียบเทียบจาก ช่วงลงนะครับช่วงลงเยอะลงเยอะแต่มีจุดแข็งก็คือปานกลาง แต่ถ้าลงน้อยแล้วจุดแข็ง แปลว่าดีมากแล้วก็ลงเยอะลงไปเลยลงไปเรื่อยๆเนี่ยลงเกิน12ลงไป 11.7 11.6 11.5 นั่นคือ มันใกล้ม้วยมรณาแล้วครับ คือ อย่าว่าแต่ ผมไม่ได้ชาร์จเลยนะต่อให้ชาร์จมา มันก็ฟ้องครับ ก็เป็นทริคเล็กๆสำหรับ ผู้ที่ไป ขวนขวาย ไปเจอแบตลูกนึงเนี่ยแต่ถ้ามันไม่มีไฟเลยก็ลองเอามาชาร์จดูก่อนครับชาร์จดูก่อนแล้วรอมันอิ่มตัวแล้วก็ทำอย่างที่ผมทำเนี่ยคืออุปกรณ์เช็คโหลดอะ ที่ผมใช้อยู่เมื่อก่อนมีแค่นี้จริงๆครับแค่2อย่างเนี้ย มาแบ่งปันความรู้ครับเช็คโหลดคนจนครับ โอเคครับขอบคุณที่รับชม อาจจะเป็นความรู้ ผมว่าไม่น้อยหรอกมันก็มากเลยแหละคือบางคนคิดไม่ถึงว่าเอ้ยอะไรอ่ะมีแค่หลอดไฟ12โวลต์หลอดหนึ่ง12โวลต์15วัตต์ถึง20วัตต์หลอดหนึ่งกับมิเตอร์ตัวหนึ่งเนี่ยมิเตอร์จีนเนี่ย แล้วก็แบตที่เราได้มาลูกหนึ่ง มันสามารถ เปรียบเทียบได้จริงๆครับไม่ถ้าไม่เชื่อคุณมีแบตพวกนี้หลายๆลูกคุณลองทำแบบผมดูแล้วคุณจะรู้ว่าแล้วมันจะจริงไหมเพราะว่าตอนเนี้ยไอ้แบตที่มันเสีย ผมทิ้งหมดเลยครับทิ้งแล้วก็อันนี้แบตปานกลางก็ยังเก็บไว้อยู่คือเอาไว้ใช้ ไว้สาธิตอะไรคุณดูได้แบบนี้กรณีนะ ที่ผมทำโทรทัศน์คีบแบตอ่ะก็ลูกเนี้ยครับก็มันก็ยังสามารถใช้ได้แต่ว่ามันใช้หนักๆไม่ได้เพราะว่ากระแสมันตกไว เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งโทรทัศน์คีบแบตตัวนั้นนะมันกินไฟแค่แอมนิดๆคือมันก็สามารถเลี้ยงพอ แต่ถ้าจริงๆว่ามันแพ้ลูกที่ว่ามันสภาพดีส่วนลูกสภาพดีเหมือนกันอีกลูกหนึ่งที่ผมเคยทำคลิปไปแล้วผมให้ลุงข้างบ้านไปแล้วครับผมทำเป็นโครงงาน ไอ้ มอเตอร์ไฟฟ้านะหมุนเดินหน้าถอยหลังโดยใช้สวิตช์อะ ทำไปแล้ว ก็ขอบคุณที่รับชมอีกครั้งหนึ่งครับหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ ก็ ไปลองทำดูครับมันเป็นอะไรที่มันหาง่ายเพราะอย่างหนึ่งอันเนี้ยเราต้องมีอยู่แล้วเราเล่นพลังงานทดแทนเราต้องมีอยู่แล้วส่วนอันเนี้ย คุณก็ต้องใช้อยู่แล้วอะ ไม่ว่าคุณจะใช้ระบบ ระบบ24ก็จริงอะมันจะมีอีกรุ่นหนึ่งที่มันเป็นช่วงกว้างใช่ไหมจากมันรับแรงดันได้ถึง50โวลต์อะไรประมาณนั้นนะเราก็มาใช้วัดได้เหมือนกันครับก็คือมันเป็นของที่ว่าเราใช้มันทุกวันอยู่แล้วแต่เรา แต่เราไม่คิดว่ามันจะมาประยุกต์ดัดแปลงใช้กับ การเทสแบตแบบนี้ได้ ใช่ครับ แล้วก็ราคาถูกด้วย แต่ถามว่าใช้อื่นได้ไหมได้ครับ แต่อันนี้ผมมาแนะนำอันเนี้ยหลอดไฟที่มันเกินกินกระแสเกิน1แอมป์เนี่ย มันถูกหาง่ายและเราใช้กันอยู่แล้ว โอเคครับ สวัสดีครับผม